สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับตอนนี้ก็ขยายแปลงใหญ่มาแล้วนะครับอย่างที่เห็นแปลงหลังอันเชอะแฉะเนื้อหนะนะครับช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนนะครับผมก็จะปลูกผักได้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับผักหลายๆชนิดก็คือไม่ชอบฝนเลยนะครับกุ้ยช่ายคื่นฉ่าย คื่นฉ่าย <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแน่นะครับครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูช่องผมครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับเพื่อที่จะติดตามนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผมโอเคครับเราไปดูวิธีการปลูกคื่นฉ่ายกุ้ยช่ายคื่นฉ่ายกันเลยดีกว่าครับผมมาดูกันเลยครับ
ครับผมแล้วก็มาเริ่มการปลูกคื่นฉ่ายด้วยการเพาะก่อนนะครับผม <laughs> เราต้องเพาะเมล็ดก่อนนะครับอันนี้คือปลูกจากเมล็ดนะครับอันนี้ผมจะใช้ถาดหลุมนะครับ50หลุมนะครับผมแล้วก็เป็นดินพีชมอสนะครับในการเพาะ โอเคก็ฉีกเลยผมใช้ของตรานี้นะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับตาม ร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วไปตาม ท้องที่ที่มีนะครับ ผมว่าน่าจะมีทุกที่แหละคื่นฉ่ายเนาะ ครับเมล็ดก็จะคล้ายๆ เซลารี่นะครับผมก็ตระกูลเดียวกันแหละ ส่วนอื่นก็แหวกนะครับผม เสียงไม่อาจจะ ลมเยอะเลยนะครับเพราะว่าลมกำลังมา <laughs> ฝนกำลังจะตกนะครับ โอเคแหวกไปเลยนะครับกล้องอาจจะบังหัว โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็หยอดเมล็ดลงไปเลย นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ10 กว่าเมล็ดก็ได้แต่ละหลุม ผมจะทำให้มันเป็นกอนะครับเป็นกอ ประมาณนี้ กบนิดนึงนะครับ ฟ้าร้อง <laughs> ประมาณนี้นะครับเหลืออีกอยู่ หนึ่งหลุม พลาดไปได้เยี่ยงไร นะครับโอเคประมาณนี้ครับ สำหรับคื่นฉ่ายเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะครับแล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนนะครับผมดูว่ากี่วันเขาจะงอกครับ
ครับนี่คือคื่นฉ่ายนะครับอายุประมาณ2 อาทิตย์ครึ่งนะครับในแค่นี้ นะครับ ก็โดนฝนครับผมก็เลยสภาพแบบนี้แหละก็ไม่ได้ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ถือว่ายังงามอยู่นะครับงอกเกือบทุกหลุมอยู่นะ โอเควันนี้ก็จะมาย้ายนะครับย้ายลงปลูกแปลงปลูกนะครับผม มันจะมีแปลงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ยังไม่ทำความสะอาดเลยเพิ่งรื้อแปลงมาก็เลยเอามาพาดไป ครับเป็นแปลงพวกเรดโอ๊กนะครับนี่พุ่มใหญ่มากเลย ดูเรดโอ๊ก เป็นกระบะแปลงกระบะยกสูงนะครับ ที่เหลือตรงนี้ผมก็จะเอาคื่นฉ่ายมาลงนะครับแต่ต้องเคลียร์ไอ้ต้นนี้ออกก่อน เดี๋ยวดูเรดโอ๊ก
เรดโอ๊กหน้าฝนนะครับปลูกกลางแจ้งแดดเต็มวัน 100% นี่ครับ แดด100นะครับ 100% เต็มวันดูพุ่มใหญ่มากนะครับ นี่ อันนี้แสงก็จะมืดหน่อยเพราะว่าตอนจะค่ำละ โอเคเราก็จะได้แปลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือก็ ทยอยเก็บกินนะครับแล้วก็เอาไว้เก็บเมล็ดนะครับผม เดี๋ยวเอามาลงแปลงกันครับก็เตรียมดินนะครับก็พรวนดิน นี่ พรวนดินประมาณนี้ครับ
กินอันนี้เข้าไปมันจะปวด
แล้วก็ ดินนี้ก็คลุกใส่กับปุ๋ยคอกหมักนะครับผมเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับแล้วก็เค้กอ้อยครับ เป็นดินปลูกหลายชุดแล้วแหละหลายรอบแล้วนะครับผมก็จะทำเป็นร่องนะครับเนี่ย ร่องนี้เลย
พรุ่งนี้พี่กินน้ำเขียว
อ๋ออันนี้ เม็ดอะโวคาโดนะครับเอามาปักๆไว้ก็งอกนะครับอะโวคาโดเสียบไว้ที่เดิม
กินน้ำแดง
นี่ครับทำเป็นร่องนะครับ
ยังกินน้ำแดง
ร่องสัก 3-4 ร่องนะครับเอาทีๆกันเลย เพราะว่ามั่นใจในดินที่เราผสมนะครับ ว่ามีแร่ธาตุสารอาหารเพียงพอโอเคประมาณนี้ ครับ จากนั้นนะครับก็ ย้ายมาลงเลย จะย้าย นี่ครับ ดึงขึ้นมาเลยนะ นี่ครับคือประมาณนี้ นี่ย้ายมาลงเลยครับ ตรงนี้ ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็กลบๆแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จนะครับผมโอเค ครับนี่ก็ ลง ปลูกเรียบร้อยนะครับสำหรับคื่นฉ่ายของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับในช่วงนี้ก็ ยังไม่ให้ปุ๋ยอะไรนะครับผมก็จะใช้เป็นแบบ ฉีดพ่นฮอร์โมนนมสดถั่วเหลือง แค่นั้นเองนะครับ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ เนี่ย <laughs> อยู่กับรุ่นพี่เขา <laughs> ถ่ายมุมไหนดี ไม่ค่อยสว่างนะครับ ลองโฟกัสอีกไหม ประมาณนี้นะครับคื่นฉ่ายก็ยังไม่โตมาก โอเคเดี๋ยว มาอัปเดตกันต่อนะครับว่า เขาจะสามารถเก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่นะครับหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ย หลังจากนี้อีก7วันนะใส่ปุ๋ยคอกรอบแรกครับผมเป็นปุ๋ยคอก ขี้วัว ครับ ดูกันครับ ครับผมนี่ก็คือคื่นฉ่ายนะครับ นี่ครับอายุ20วันครับผม แต่เท่านี้นะครับอันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับหลังจากที่ลงแปลงปลูกไปนะครับ ปุ๋ยนี่นะครับก็จะเป็นปุ๋ยคอกธรรมดานะครับผมใช้ปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับโรยลงไปเลยนะครับระหว่างร่องนะครับ นี่ สั่นนะครับจับกล้องมือเดียว โอเคแล้วก็กรีดร่องเนี่ยครับ เป็นการพรวนดินนะครับ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยง่ายๆใส่ระหว่างร่อง แล้วก็กรีด โอเคครับประมาณนี้ <laughs> เรดโอ๊กสูงท่วมละอันนี้จะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับเรดโอ๊ก พุ่มใหญ่มาก ครับคื่นฉ่ายอายุ20วันครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรก โอเครอติดตามครับผม ครับ นี่คือคื่นฉ่ายนะครับคื่นฉ่ายเรียกอะไรไม่รู้ อายุ อันนี้ก็จะเข้า2 เดือนแล้วครับ ได้แค่นี้แหละ <laughs> โตไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมเห็นไหมหนึ่งกอมันถี่กันเกินนะครับ เนี่ย หนึ่งกอมันใหญ่เกินมันก็เลย อันนี้แย่งอาหารกัน <laughs> เพิ่งใส่ปุ๋ยไปครั้งเดียวนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับ คื่นฉ่ายอายุ2 เดือนครับผมปลูกไม่ยากครับผม หวานๆไว้ก็ติดละ โอเคครับ ครับคื่นฉ่ายอายุประมาณ3 เดือนนะครับได้ประมาณนี้แหละ <laughs> เนาะเนี่ยครับต้นใหญ่แล้วก็ มัน ต้นไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแต่ใหญ่อยู่นะ เพราะว่าผมเอา ปลูกแบบว่าเบียดกันเกินไปนะครับผมเนาะในแต่ละกอนะครับน่าจะเบียดกันเกินไปแหละก็เลยแย่งสารอาหารกันแต่ก็ โตแบบงามมากๆครับใส่แค่ปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ2 รอบ ในการปลูกนะ ใส่แค่2 รอบครับผมรดน้ำเช้าเย็นเอาไว้ กลางแดดเลยนะครับไม่ต้องพรางสลงสแลนใดๆทั้งสิ้น ปลูกง่ายนะครับ แต่มันจะยากช่วง เพาะเมล็ดช่วงแรกครับผมเขาจะ งอกช้าหน่อย ครับแล้วก็โตช้าในช่วงแรกๆครับแต่พอได้โตแล้ว ก็คือพรึบเลยนะครับ <laughs> โตเร็วมากเนาะ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาหอยทากนะครับเนี่ยครับผมแนะนำเลยให้ยกขึ้นมาอย่างนี้ทำเป็นชั้นยกสูงขึ้นมานะครับ ก็ หมดปัญหาหอยทากไปเลยนะครับของผมก็จะเหลือพวกหอยเจดีในดินนะครับอันนี้ก็แก้ยากเหมือนกันก็ เปลี่ยนดินแล้วก็ตากดินบ่อยๆครับตากดินควรจะตากประมาณ1 อาทิตย์นะครับแบบแดดจัดๆเลย เนาะแต่ช่วงนี้ฤดูฝนก็คงจะ ตากยากนะครับนี่เป็น ผักอะไรนะหอมต้นหอม <laughs> ครับ เต็มก็ พอได้เก็บกินนะครับผม เนาะ ตากดินให้ดีนะครับสำหรับท่านไหนที่ มีปัญหาเรื่องหอยใจดีครับผมเนี่ยส่วนมากผมจะยกชั้นขึ้นมาหมดเลยนะ ก็ หมดปัญหาหอยทากครับ นี่ครับแคโรไลนาที่ใครบอกปลูกยากๆนะผมปลูกให้ดูนะครับ <laughs> เนี่ย ต้นนี้ติดตั้งหลายลูกนะ ต้นนี้ก็ติดตอนนี้ก็กำลังเริ่มติดหมดแล้ว ครับพริกแคโรไลนาตัวนี้เป็นโอบะชิโซะ ใบใหญ่อันนี้เด็ดไปกินกับย่างเนื้อ หลายใบแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว เราจะได้ตัดดอกทิ้ง เนาะพาสเล่พวกนี้ครับ ก็ปลูกติดบ้านไว้ครับเผื่อ ได้ใช้ โรสแมรี่โดนเพลี้ยกระหน่ำ อันนี้ก็กำลังปักชำใหม่ ครับผม คื่นฉ่ายหรือว่ากุ้ยช่ายหรือว่าตั้งโออะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันหลายชื่อเหลือเกิน ครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะลองปลูกดูนะครับสำหรับฤดูฝนนี้ก็เดี๋ยวก็จะผ่านไปแล้วในอีกประมาณเดือน2เดือน หรือเปล่า <laughs> โอเคครับผม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการปลูกคื่นฉ่ายนั้นไม่ได้ยากเลยนะครับปลูกไว้เราสามารถแยกกอไปปลูกอีกได้นะครับกอไอ้เล็กๆนะครับแขนงเล็กๆที่เขาแตกออกมานะครับเราสามารถแยกไปปลูกต่อให้เขาเป็นกอใหม่ได้นะครับก็คือเหมือนพวก ต้นหอมพวกอะไรอะครับผมเนี่ยต้นหอมข้างหลังผมเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เราเอาไปปลูก1หัวนะครับแล้วก็แตกมา 2-3 หัวแล้วก็แบ่งหัว นะครับได้อีก3หัวไปปลูกต่อแล้วเขาก็จะแบ่งไปเรื่อยๆนะครับก็ เป็นผักอะไรที่ปลูกก็ไม่ได้ค่อยได้ปลูกบ่อยนะครับปลูกง่ายๆด้วยนะครับการดูแลก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม โอเคนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่ยังไม่ไปฉีดวัคซีนนะครับผมก็รณรงค์ให้ทุกท่านไปฉีดกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่ายังมีภูมิคุ้มกัน ได้นะครับผม <laughs> เนาะ ก็เชิญชวนนะครับไปฉีดกันเยอะๆนะครับซีโนแวคเข็มแรกเข็มที่2แอสตราเซเนกานะครับก็น่าจะเป็นสูตรนี้นะครับของไทยเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ อย่างน้อยมันก็มีภูมิคุ้มกัน ให้เราได้นะครับดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมคลิปหน้านะครับก็จะมาแนะนำนะครับการนำเสนอ พวกเชื้อราต่างๆนะครับที่เป็นยอดฮิตกับหน้าฝนเนี่ยนะครับจะเอามานำเสนอกันนะครับ ว่ามีเชื้อราอะไรบ้างนะครับแล้วก็การแก้ไขเบื้องต้นทำยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ